ไม่ได้วางแวะสักที
เออเดี๋ยวที่นำไปเหมือนกัน นี่มาหาไอ้ชัยที่ต่อไอ้ชัยตอนนั้น เก็บบัวไหนเรียกไอ้ชัยมาไปเออเรียกไอ้ชัยมาไป
มาแล้วเนี่ย
นู่นเนี่ยต้นมะขาม
เออที่นำไปมานี่ที่นำไปก็ขับรถลงไปนี่มา
เดินไปตรงนี้ก็ได้นะ
เวลาเที่ยงกินข้าวแล้วโทรหาไอ้ชัยดูเดี๋ยวชัยมาฟาตานให้กิน โอ้ย
นามสกุล
เรียกกลางกลาง
ตอนกลาง
แล้วก็ลงในบ้านพี่สาวสักทีอ่ะ
อืม
อันนี้หมูอะไรค่ะ
หมู่บ้าน
หมูเท่าไหร่คะ
สองสี่เก้าเก้ามันร้อยหกสิบ
นัดก็ลุงแกไว้ตั้งนานแล้วแหละไม่ได้มาสักที
นี่เออยังหนูอยู่บ้านไหนลูก
หนูอยู่พี่ไม้
บัวมันก็เก็บมาค่ะมา นี่ก็ไม่มี
จะไปเอากันไหน วันนี้
ใบบัวนี่ ไปซื้อเขาที่นี่ก็ซื้อบ้านดอนชมพูดา
จ้ะ
บ้านไอ้จ้อยอีปุ่งนั่นแหละมันหาขายประจำ บัว
อืม
น้องชายเลยใกล้ชายเลยแหละโอ้กันนั่นแหละนี่เลย
อ๋อ อันนี้รถเขา
ตรงนี้ โอ้ โน่ ปวดกลัวๆนี่แหละ
ไปอายกล้องกันเลยเนาะ
<laughs> นี่ก็
ทำปากทำบังพูดให้ดังๆจังนิด
<laughs> นี่ เอาไปส่งเขา
อืม
ส่งเขาโลละสิบบาท
อืม
ที่บิดได้แล้ว
อย่างนี้มัน เราไปหาเอายังไงครับที่ไหน
ไปหาตำคลองน้ำอะไรกัน
อืม
หาตำคลอง
แล้วส่วนตาลล่ะครับตาลเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
ตาล ก็ผ่าอยู่นู้นแหละหลังนู่นแหละอืม
อ๋อ
ก็ผ่าเอารอนไปขายอ่ะ
อ๋อ
ครับ นี่ก็ไปหาถอนเอาได้มาวันละเจ็ดแปดถุง
อืม
ส่งให้เขาโลละสิบบาทบางวันบางวันก็ส่งเขา เจ็ดสิบโลแปดสิบโลร้อยกว่าโลแล้วแต่แต่จะหาได้อ่ะ
ถือ ถือว่ามัน มีรายได้ช่วงโควิดไหมฮะ
ครับ
พออยู่ได้ใช่ไหม
พออยู่ได้อยู่พอแจกลูกแจกหลานอยู่ไป